ไปอีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ทางด้านของตำรวจค่ะออกหมายจับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงในคดีข่มขืนเด็กวัย 12 ขวบนะคะ ซึ่งด้านมูลนิธิปวีนาก็เร่งให้ความช่วยเหลือเพื่อที่จะเยียวยาจิตใจของเด็กค่ะ ตำรวจภูธรอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเผยว่าได้ออกหมายจับนายพร้อมพงษ์คงสุขพ่อเลี้ยงที่ข่มขืนลูกเลี้ยงวัย 12 ขวบ และนางสาวน้ำเพชรจำเดิมมารดาของเด็กที่สนับสนุนให้เกิดเหตุสลดใจขึ้น แล้วก็ยังบังคับให้ลูกอยู่กินฉันผัวเมียรวมกัน 3 คน คาดว่าจะจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้ง2คนได้ในไม่ช้า ขณะเดียวกันมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือประสานงานกับกรมพัฒนาจังหวัดแล้วก็ดูแลจิตใจเด็กอย่างใกล้ชิดค่ะ